ออกแบบ online กับ FURAC สะดวกมาก
นอกจาก furniture นะครับไอ้พวกข้าวของเครื่องใช้แบบโต๊ะทำงานโต๊ะกินข้าวคือรับบิวหมดเลย
รับหมดเลยครับ FURAC รับจบทุกอย่าง
แล้วอะไรรู้ไหมพี่พีทหนูอะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบออกจากบ้านเลย
ค่ะ
คือหนูเป็นคนติดบ้านหวงของชอบอยู่ในบ้านมาก แล้วก็คือตั้งแต่คุยงานกันมา ก็คือเจอกันแค่มาวัดวัดที่บ้านมั้งหรือว่ามาแบบบอกคร่าวๆว่าอยากทำตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ หลังจากนั้นคุย online หมดเลยนะ อันนี้คือข้อดีมากๆก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องแบบหูเดี๋ยวต้องออกไปนัดครับ แล้วก็แบบไปพบเจอแต่ว่าเราสามารถคุย online กันได้แบบง่ายมากๆ แล้วก็คือคุยกันรู้เรื่องครบอย่างจบด้วย
ก็จริงๆอ่ะมันเริ่มมาจากตอนช่วงที่โควิดเนาะ
อืม
ที่แบบว่าเราจะต้องแบบว่าเออทำยังไงที่จะแบบว่าสามารถที่จะคุยงานกับลูกค้าได้โดยที่เราไม่ต้องไปหาลูกค้า ก็เลยเป็นที่มาของการคิดบริการนี้ขึ้นมา พอหลังจากนั้นเนี่ยมันกลายเป็นว่าเออกลายเป็นดีนะ เพราะว่าลูกค้าบางท่านเนี่ยก็ไม่สะดวก แล้วก็บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะต้องทั้งแต่งบ้านไปด้วยทั้งทำงานไปด้วยนะครับการที่เขาจะต้องมาเจอดีไซเนอร์ต้องมาอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นการยุ่งยาก
ค่ะ
พอเราทำบริการแบบนี้ขึ้นมาครับมันก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะแบบว่าทำบ้านสวยๆได้โดยที่เขาไม่ต้องเสียเวลากับเรามาก
ก็จริงๆถ้าใครสนใจเรื่อง furniture บิวท์อิน นะครับของทางบริษัทติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างครับ
อ่าก็เราจะมี Line นะครับเอ่อ at sign นะครับแล้วก็ F U R A C ครับ FURAC นะครับแล้วก็จะมีทั้ง TikTok YouTube นะครับแล้วก็ Facebook ด้วย
โชว์รูมมีไหมคะ
มีครับอยู่ที่สุขสวัสดิ์เจ็ดสิบครับเรียนเชิญนะครับ
อ่า อ่าก็ใครสนใจนะคะ หรือว่าอยากดูงานต่างๆเนี่ยก็สามารถดูได้นะ ไม่ว่าจะเป็นตกแต่งหรือว่าจะกำลังหาแบบว่าสร้างอพาร์ตเมนต์หา furniture ต่างๆนะคะ built-in สวยๆนะ แล้วก็สะดวกง่ายแล้วก็ไม่รบกวนการอาศัยอยู่ในบ้านนะคะ ก็สามารถดูได้นะคะ หรือว่ามาติดต่อได้ที่ FURAC นะคะ ชอบแบบไหนสไตล์ไหนเก็บแบบอยากได้มุมนี้มีภาพในหัวยังไงก็คือสามารถมาติดต่อที่บริษัทได้เลยนั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็จะบอกว่าใน YouTube นะคะ หรือว่า Instagram ต่างๆนะคะ ก็คือสามารถเข้าไปดูได้เพราะเขาจะมีแบบให้เธอเลือกเยอะมาก สามารถเลือกอันนี้ไปผสมกับอันนู้นมา adapt ในบ้านให้ได้เรียบร้อยทุกอย่างเสร็จสรรพนะคะ ก็คือจบที่เดียวนะคะที่ FURAC ได้เลยเนาะ
สำหรับใครที่สนใจสามารถเข้าชมได้ที่โชว์รูม FURAC หรือติดต่อช่องทาง online ได้เลยค่ะ